สวัสดีครับ เพจร้านบอยเซอร์วิสนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคลัตช์แต่งของเจ้า CRF 300L นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแปลงคลัตช์สลิปเปอร์คลัตช์ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เจ้าปัญหาเลยนะครับ ช่างทิศถอด ให้ถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดทุกแผ่นเลยออกมาก่อนแล้วก็ เอาแหวนสปริงตัวนี้ออกมาเลย2ตัว ตัวนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ที่จะใช้ก็มีแค่ มันมีอยู่ด้วยกัน5แผ่นนะครับ เราเลือกแผ่นนี้มาไว้ แผ่นนี้ได้ใช้อยู่นะครับ เอามาประกบด้านหน้า2แผ่น2แผ่นเล็กนี่เอาออกเลยนะครับ อันนี้รถ0โลนะครับ แต่เรามาใช้ของ NSR แท้ใส่นะครับ เท่ากันนะครับ NSR เอาวัดให้ดูกับแผ่นเต็มของเดิม วัดน่ะวัดขนาดวัดความโตของมันเอาเทียบกันดู นี่เท่ากันนะครับ ปกติผมไม่มาบอกนะครับ อันนี้แบ่งปันความรู้นะครับ ถ้าคลัตช์ NSR นะครับ NSR Pro Arm นะครับ แท้ หรือ ถ้าใครอยากประหยัดก็ซื้อของเทียมก็ได้ครับ แต่ว่าความทนทานก็ตามนั้นนะครับ ที่จริงต้องแช่น้ำมันก่อนนะครับ ก่อนใส่อันนี้เพื่อไม่ให้มันเลอะนะครับ ก็สอนแบบง่ายๆไปก่อน ใช้แผ่นเต็ม แผ่นใหญ่2แผ่นนะครับ แผ่นนี้นี่ขึ้นมา2แผ่นนะครับ ที่จะใช้ก็มีกี่แผ่นเอาขึ้นมา แผ่นเต็ม4แผ่นแล้วก็ แผ่นเล็ก1แผ่นประกบหน้านะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูหน่อย ง่ายๆครับก็ใส่เข้าไป เรียงสลับกันเหมือนเดิม ใส่เข้าไป อันนี้ให้ง่ายๆก่อนนะครับที่จริงก็ต้องดู รหัสอะไรมันด้วยนะครับ ครับมันมีคมกับมีแหลมนะครับ เอาแหลมลงไป มีคมกับมีทู่นะครับพูดผิดนะครับเมื่อกี้ ส่วนตัวบนก็ ต้องใช้แผ่นเล็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ เหล็กก็เล็กเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป เรียงในช่องเดียวกันไปเลยนะครับ ของเดิมมาสุดท้ายมันจะสลับอยู่ข้างบนนี่นะครับ อยู่ร่องนี่นะครับ เข้าแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่สปริง ใส่สปริงแต่งไป3ตัวนะครับเทียบกับของเดิมดูหน่อย เพิ่มค่า K ให้มันหน่อย นี่ครับ สปริงแต่ง ตรงนี้นะครับสปริงแต่งนี่ของเดิมนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำคล้ายๆกับตัว250นะครับแต่ว่าแค่ ตัวบนก็ ใช้แผ่นเล็กตัวเดิม ตัวที่มันให้ทำให้ไหม้บ่อยๆก็คือตัวนี้ ตัวสโลเนี่ยนะครับเวลาไว้ ออกตัวนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าหาซื้อไม่ได้ติดต่อผมได้นะครับ นี่ แคปหน้าจอไว้นะครับรหัสนี้นะครับ NSR แท้ มาดูสำหรับวิธีที่2นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เอาแผ่น สปริงออกนะครับแหวนสปริงออกครับ ก็เรียงเข้าไปเหมือนเดิมแต่ชุดนี้จะเป็น ผ้าคลัตช์ ใช้ผ้าคลัตช์เต็มแค่แผ่นเดียวนะครับ เรียงเข้าไปปกติ ผ้าคลัตช์เต็มของ NSR เหมือนเดิมนะครับใช้แค่แผ่นเดียว เอาแผ่น เล็กออกไป1แผ่น แต่แผ่นเล็กๆประกบข้างหน้า2แผ่นก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเราไม่อยาก ล้างเดือยตรงนี้ออกนะครับ ถ้าใครไม่อยากล้างเดือยตรงนี้ออก ก็ใช้แผ่นเล็ก2แผ่น เดือยตรงนี้ไม่มีผลนะครับ ล้างออกไปได้ครับ เพราะว่ามันไปนั่งครับถ้าใส่แผ่นเต็ม แต่คันนี้ จะใช้แผ่นเล็กแค่แผ่นเดียวนะครับอันนี้ทำวิธีให้ดูนะครับ วิธีแปลงนะครับ นี่ง่ายๆ ตัวนี้ก็ถามว่าจะซอฟต์ลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามีแผ่นเล็กอยู่สองแผ่น แต่เราจะแปลงใส่เข้าไปสองแผ่นนะครับ แผ่นใหญ่ อันนี้คือวิธีทำที่ง่ายและประหยัดนะครับ ตัวนี้